แต่รอบนี้จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะบอกว่ารอบที่ผ่านมาจริงๆมันมีแค่2ตัวเอง สวัสดีครับ ผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเป็นการสรุปเลขเด่นของงวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2563 นะครับเราจะมาดูว่าเป็นโค้งสุดท้ายว่าเลขรอบนี้ ดาวตัวไหนส่งกำลังสวยงาม นะเป็นคลิปแรกที่อาจารย์มาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะครับ แต่ก่อนจะพูดถึงงวดวันที่1มิถุนายน 2563 เดี๋ยวเรามาดูกันในงวดของวันที่16พฤษภาคมก่อนนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างงวดที่16พฤษภาคมนะฮะ เดี๋ยวทีมงานขึ้นรูปให้ดูนะครับก็เลขจากราศี จะดูว่าจะเห็นรูปนะครับในรูปเลขจากราศีเนี่ย มี4มี0มี3มี7มี8งวดนี้มา5มีประมาณ5ตัวนะครับงวดที่ผ่านมา ถามว่าทำไม5ตัวบางครั้งมัน4ตัวนะแต่รอบนี้จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะบอกว่ารอบที่ผ่านมาจริงๆมันมีแค่2ตัวเอง นะครับแต่อาจารย์จะจับไป2ตัวมันก็ไม่ได้เลขมันมาเป็นกลุ่ม นะครับคือรอบที่แล้วเนี่ย เลขจากราศีเรามาพูดก่อนว่าเลขตัวเลขนี้มันมาจากไหนหลายคนสงสัยนะครับเลขจากราศีคือเลขที่เป็นดวงดาวบนท้องฟ้า ทั้ง10ดวงนะครับมีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกตุพระแล้วก็ดาวมฤตยูจะมีเลข10ตัวพอดี อาจารย์ก็เห็นว่าดาวตัวไหนสวยในงวดวันที่16พฤษภาคมอาจารย์เห็นอยู่เลข4กับเลข0จะมา1ตัวนะครับ มาแน่ๆ1ตัว นะครับ มันก็มาจริงๆด้วยมา0แต่0นี่เลขอาจารย์ไม่ชอบเลยแล้วก็ไปเข้าหลักร้อย ก็หลุดไปนะเพราะไปหลักร้อยถ้าเลขวิ่งก็จะถูกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเลข0ปุ๊บ เลข4กับ0มาตัวใช่ไหมถ้ามันมาหลัก10กับหลักหน่วยเนี่ยยังไงก็ถูกลองดูนะครับดูในผังนะครับ เลขจากราศีอาจารย์มาแจงไว้4มี40 41 42 46 47 49 0มี0 2 0 2 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8นะ3อาจารย์ก็มาแจงนะครับแต่ถ้า0เนี่ยมันมาออกหลัก10หรือหลักหน่วยเนี่ยโดนแน่ๆ นะครับเลขทุกสูตรของอาจารย์จะไม่ใส่เลขเบิ้ลนะฮะฟังดีๆนะครับไม่ใส่เลขเบิ้ลคุณต้องระวังกันเองนะฮะ เลขจากราศีผ่านไป แล้วมาดูเลขโสรสในงวดเดียวกันนะครับงวด26พฤษภาคมนะฮะ คำนวณสูตรนี้ออกมาแล้วมันได้5 6 8 9อาจารย์ว่าแน่ๆต้องมา1ตัว เลขเด่นตัวเนี้ยในกลุ่ม4ตัวนี้ต้องมา1ตัวบางคนบอกว่าอาจารย์จะเลขไหนดีนะถามจังเลยคุณต้องเลือกดูก่อนว่าในดาวเด่นเนี่ย4ตัวเนี้ย5 6 8 9คุณชอบตัวไหน นะฮะ คุณก็ดึงตัวนั้นมาส่วนรอบที่แล้วมีคนก็ว่าเด่น9ว่างเด่น5มั่งสมมติคุณว่าเด่น9คุณก็ไปดูในผัง9ที่อาจารย์แจงไว้5 6 8 9ในเลขโสรถพารวยนะครับดูทีละสูตรนะครับ5อาจารย์มาแจง50 52 53 57 58 59 6มาแจง60 62 64 67 68 69นะครับ8อาจารย์มาแจง80 81 82 85 86 89 9อาจารย์มาแจง90 92 95 96 97และ98นะฮะมันมา1ตัวอาจารย์บอกแล้ววิธีเลือก1ตัวถ้าคุณเลือก5มันก็จะมาถูก59เห็นไหม ถ้าคุณเลือก9ก็จะมาถูก95อีก เห็นไหม9ออกสรุปแล้วเลขมันออกข้างบน095ใช่ไหม ใช่095นะฮะ ส่วนข้างล่าง22นะครับสูตรอีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์ไม่ได้แจกโชว์อาจารย์ให้เฉพาะสมาชิกนะครับก็ไปเข้าอาจารย์จะวงไว้1กับ2มาตัวหนึ่งมันก็ไปเข้า2นะครับ โอเค แล้วทีนี้ เรามาดูเลขเบิ้ลกัน นะครับ เอ้ยไม่ใช่เลขเบิ้ลเลขในงวดวันที่10วันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2563นะครับ ดูตามกันในรูปที่โชว์นะครับทีมงานช่วยเอาขึ้นให้ด้วยนะครับ จะเห็นว่า ขึ้นแล้วนะครับเลขจักรราศี รอบนี้มันจะมี4ตัวเห็นไหม อาจารย์ดูแล้วมีกำลังที่มันดวงดาวที่มันโคถึงกันเนี่ยมี5มี7มี0และมี6 4ตัวเนี้ย อาจารย์ก็เอา5มาแจงดูตามนะครับเอา5แถว5มี50 52 53 57 58 59นะฮะ7ก็จะมี70 71 73 74 78 79ส่วน0อาจารย์ก็มาแจงไป02 04 05 06 07 08 6อาจารย์มาแจง60 62 64 67 68 69นะฮะ ถ้าในเลขตรงนี้เนี่ยในเลขจักรราศีนะครับอาจารย์ดูกำลังบนท้องฟ้าแล้วเนี่ยเลขมันสวยอยู่2ตัว5กับ7ต้องมา1ตัวแน่ๆนะครับเพราะกำลังดาวมันสวยมากอาจารย์บอกต้องมา1ตัวแน่ๆถ้าใครวิ่งก็วิ่ง2ตัวนี้นะครับ ต้องมา1ตัวหรือถ้าใครไม่วิ่งคุณก็เอาไปเอา5ไปดูในแถวมี50 52 53 57 58 59ที่อาจารย์แจงไว้70 71 73 74 78 79นะครับอาจารย์ค่อนข้างชอบ เลข2ตัวนี้มากจนคัดไม่ออกว่าตัวไหนมันจะเด่นกว่ากัน นะครับในส่วนตัวม้ามืดที่น่ากังวลใน4ตัวนี้นะครับ ก็คือเลข0อันนี้ยังน่ากลัวจากควันหลงงวดที่แล้วถึงจะไปออกไปแล้วในหลักร้อยแต่งวดนี้ก็ยังน่ากลัวอยู่ นะอาจารย์ก็บอกว่า ต้องบอกทุกคนว่าเลขมันเป็นม้ามืดได้ นะครับ โอเคใน4ตัวนี้นะครับถ้า0มาจริงๆเนี่ยถ้ามาอีกก็คงจะอยู่ในกลุ่มนี้ ขอย้ำนะครับเลขอาจารย์ไม่มีเลขเบิ้ลเลขหามนะครับคุณต้องไประวังเอง แล้วเรามาดูเลขในสูตรของโสรสพารวยนะครับ เข้าบ่อยมากนะครับแทบจะ น้อยมากที่จะหลุดนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นสูตรที่ดีสูตรหนึ่งนะครับดวงดาวที่อาจารย์มองเห็นว่ามันสวยก็คือมี6มี7มี9มี0เลือกตัวหนึ่ง นะครับ6อาจารย์ก็มาแจง60 62 64 67 68 69นะครับ7อาจารย์ก็มาแจง70 71 73 74 78 79 9อาจารย์มาแจง90 92 95 96 97 98 0เอามาแจง02 04 05 06 07 08เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลือกดูว่าตัวไหนสวยนะหลายคนก็บอกโหอาจารย์เลขชอบตัวนั้นตัวนี้เอาเลยครับนะวิธีเล่น4ตัวนี้คุณชอบตัวไหนคุณดึงมา1ตัว นะครับ เราก็มาดูว่า2สูตรนี้แล้วมาดูยังไงคุณก็ไปดูในสูตรไอ้ตัวนี้สิ นะถ้าคุณจะชอบเลขไหนหรือบางคนคิดไม่ออกอาจารย์ก็บอกว่าให้คุณไปดูใน เลขของ งวดสรุปที่อาจารย์ไปอัดรายการมาก็คือเลขไพ่ยิปซีพลังจักรวาล นะครับหรือเขาเรียกอะไรนะ ใบไม้พลังจิตนะครับที่อาจารย์ให้ มันจะมีตัวเด่นนะฮะคุณลองไปดูนะครับ นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์เปิดดูให้อยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง ยิปซีพลังจิตงวดนี้มี0นี่มี1มี8นะครับ ดันเลขเด่นมี3ตัวซะงั้นรอบนี้นะครับนะในเลขกำลังวันของไพ่ยิปซีพลังจักรวาลนะวันอาทิตย์มี089วันจันทร์มี20วันอังคารได้98วันพุธกลางวันได้เลข2เลขเดียวนะฮะ อันนี้งวดวันที่1โอเค พุธกลางคืนมีเลข30วันพฤหัส178วันเสาร์วันศุกร์13วันเสาร์41นะครับ ทีนี้เรามาดูเลขสรุปของ ใบไม้พลังจิต เจอละ1มิถุนายนนะครับ เด่นโอ้โห ทำไมใบไม้รอบนี้เด่นมี4ตัว3 4 7 8นะครับรอบที่แล้ว4นะถ้าใครไปดูผังนะครับรอบที่แล้วก็จะเห็นว่า เด่น5ตัวเดียวเลย24ใบไม้ก็5มันชนกันอย่างเนี้ยจากข้อสังเกตแล้วถ้าชนแล้วมานี่มันส่วนมากมันจะไม่ค่อยหลุดนะ แล้วไพ่ยิปซีพลังจักรวาลงวดที่ผ่านมานะครับไปเข้าวันพุธกลางวัน ที่ให้ไป965ก็ไปตัด2ตัวก็จะถูก65นะครับแล้วก็วันเสาร์509ก็ไปเข้า3ตัวตรงๆนะครับ3ตัว ส่วนในไม้พลังจิตนอกจากตัวเด่นเข้าแล้วยังมีเข้ากำลังวันเสาร์อีก579คุณตัด2ตัวก็ถูก เห็นไหม นี่คือรอบที่แล้วนะ ในรอบนี้เมื่อกี้เราคุยข้ามไปนิดหนึ่งนะครับเรามาดูกันนะครับใบไม้พลังจิต อาจารย์บอกแต่ละวิชาแต่ละศาสตร์เนี่ย มันมีความประหลาดของมันในตัวนะครับอย่างใบไม้พลังจิตเนี่ยตัวเลขที่อาจารย์เห็นเนี่ยอาจารย์ก็เขาเรียกเทวดาให้โชคนะครับแต่ถ้าคนวันใดมีโชคเนี่ยมันจะบอกเลย มันจะขึ้นเลขเมื่อก่อนอาจารย์ไปอัดของรายการที่จำเขียนส่งเป็นคอลัมน์ให้กับทางพัทยา นะครับ เข้าเลขบ่อยมากเข้าทุกงวดเลยมั้งรอบนั้นอาจารย์เขียนให้4งวด5งวดเข้าทุกงวดเลยนะฮะ แล้วทีนี้เรามาดูว่างวดวันที่1มิถุนายนใบไม้เนี่ยมันให้เด่น3ตัวเนี่ย3 4 7 8นะครับ น่าจะมา1ตัว ถ้าเราคิดว่ามันมา1ตัว วิธีอาจารย์นะวิธีง่ายๆอาจารย์ก็ดูว่าเลขจากราศี5706เนี่ย มันก็จะเหลือ7ตัวเดียวละที่ซ้ำถูกไหม คิดง่ายๆอาจารย์ไม่ชอบคิดเยอะนะครับ เมื่อ7ตัวเดียวละค่อนข้าง5กับ7เนี่ยที่มันเด่นมาตัวหนึ่งอาจารย์เริ่มจะโน้มเอียงให้กำลังไปทางดาว7แล้วนะ ทีนี้7แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูต่อ 24พลังจักรวาล018อันนี้อาจารย์ไม่ขอพูดในเลขเด่นแล้วกันนะเพราะว่าอาจารย์จะเอาแต่ละสูตรเนี่ยในแต่ละรอบเนี่ยอาจารย์จะดูกำลังของดาวว่าอาจารย์จะมีความมั่นใจในเลขตัวไหนนะครับต้องยอมรับว่าอาจารย์มั่นใจมาก5กับ7ต้องมา1ตัวฟันธงแล้วตอนนี้นะถ้าเปอร์เซ็นต์ตัวไหนแรงมากกว่าตัวเดียวอาจารย์เน้น7คุณก็มาดูในสูตรเลย70 71 73 74 78 79ตัวไหนล่ะ อาจารย์ตัวไหนดี จะบีบให้แคบลง นิสัยอาจารย์เสียอาจารย์ไม่ค่อยชอบศูนย์ บอกไม่ชอบศูนย์ที่ไรมันออกทุกทีเลยนะพับผ่าแล้วรอบนี้ศูนย์มันเป็นม้ามืดเชื่อมาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องระวังแถว7ทั้งหมดนะเอาว่าถ้าคุณชอบตัวไหน ไม่ชอบตัวไหนก็ตัดทิ้งนะครับนะแต่ถ้าจะทิ้งท้ายเนี่ยอาจารย์ก็มองว่า70น่ะสวยรอบนี้เพราะว่าศูนย์มันเป็นม้ามืดกำลังดาวมันถือว่ายังส่งผลอยู่มากในรอบนี้นะครับ2รอบ2งวดงวดที่แล้วกับงวดนี้นะครับ70สวยครับอีกตัวคือ74นะครับ นะแต่ตัวอื่น71 73 78 79ก็หยอดไว้หน่อยนะฮะ ถ้าจะให้สรุปดาวก็คือมี70กับ74ที่อาจารย์ชอบอันนี้ เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ แต่ถ้าดูเลขโสรสเอามาเทียบอีกนะฮะ5706ของจักรราศีเลขโสรสมี6790เอามาเทียบเนี่ยมันจะมีเลข2ตัวที่ซ้ำเลข7กับเลข0อีกแล้ว พับผ่าสิ7จะมาแง่ๆแล้ววะเนี่ยโอ้70สวยครับนะฮะ70สวยมาก70สวยนะครับรอบนี้อาจารย์มอง70กับ74นะครับ ทีนี้อาจารย์ก็ขอฝากทุกท่านดูว่าชอบตัวไหนก็ระวังเบิ้ลหามนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยชอบใส่เลขเบิ้ลเลขหามให้คุณก็อันนั้นเอา นะฮะแต่ถ้าจะให้สวยจริงๆเนี่ยอาจารย์มองว่า ถ้าถามว่าจะเล่นข้างบนหรือข้างล่างดีนะเรารักข้างบนเราก็ต้องทิ้งหยอดข้างล่างไว้บ้างนะครับเราเล่นข้างล่างก็ต้องทิ้งข้างบนไว้บ้างเล่นกลับไปกลับมาเผื่อไว้หน่อยนะตัวชอบก็เล่นตรงเยอะหน่อยอันนี้ก็เรื่องธรรมดาเนาะ นะขอให้ทุกท่านก็ลองเอาไว้เป็นพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ ส่วนใคร อยากจะดูว่าเลขใบไม้พลังจิตที่สรุปมาที่มันเข้าบ่อยๆเนี่ยก็เลขกิฟซีเนี่ยของอาจารย์พงศกรเนี่ยติดตามได้ไง ต้องไปค้นที่ Facebook นะครับค้นหาชื่ออาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิต2แล้วไปกดติดตามไว้ด้วยเพราะว่าอาจารย์จะทำเลขสรุปอย่างเงี้ยให้ทุกครั้งใส่เข้าไปใน Facebook ตัวนี้ ก็คือเพจนั่นเองเมื่อคุณไปติดตามไว้เวลามันอาจารย์ใส่ไปเมื่อไหร่ เวลาไหนมันก็จะขึ้นถ้าคุณติดตามไว้มันก็จะเด้งไปแจ้งเตือนคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับเราต้องฝากของอาจารย์ก้อยไว้ด้วยนะเลขทูปเทวะเข้าบ่อยมากนะ รอบที่แล้วก็มีหลุดอันนี้ก็เรื่องธรรมดานะเพราะว่าเข้าบ่อยมากนะครับก็จะอาจารย์ก็ทำสรุปกันไว้ให้ไปอยู่ในเฟซของอาจารย์ก้อยชื่ออาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตนะครับเลขของ24ระบบพลังจักรวาลของอาจารย์ก้อยก็จะมีเลขเด่นเหมือนกันนะครับก็ไปใส่ไว้ในเฟซไว้เฟซบุ๊กไว้ให้แล้วนะครับประจำแต่ละวันก็เลขในแต่ละวันให้ด้วย นะครับก็รอบนี้ก็ขอให้ทุกท่าน เฮงปังดังรวยถูกหวยเยอะๆนะครับอาจารย์เชื่อว่ารอบนี้ ประชาชนยังคงถูกหวยได้ง่ายอาจารย์มีความเชื่อว่าพระคลังมหาสมบัติและพระสยามเทวาธิราชนะครับ ก็คงจะให้บันดาลให้ถูกหวยง่ายเพื่อให้ประชาชนเนี่ย ได้หวย เพราะว่าที่ผ่านมาเกิดโควิดโรคระบาดเกิดความเดือดร้อนกันเป็นทิวแถวนะครับอาจารย์ว่าหวยรอบนี้น่าจะถูกง่ายนะครับและอีกเรื่องนึงลืมนะปิดท้ายนะครับก็อาจารย์ถ่ายรูปตอนที่อาจารย์บูชาสวดองค์การชุดใหญ่ที่หิ้งพระ ธูปขึ้นเป็นตัวเลข เผื่อใครมีโชคก็เข้าไปกดติดตามใน Facebook นะครับอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิต2นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องติดตามไว้ส่วนใครอยากเข้ามาในไลน์แอดเพื่อรับข่าวสารนะครับเผื่อตกหล่นอาจารย์ก็จะมี ID Line @pp2456 นะครับเอาไว้ทักทายคุยกันเวลามีอะไรดีๆอย่างเช่นตอนนี้อาจารย์ก้อย เลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตเนี่ยจัดโปรตาแตกดูดวงนะครับจัดโปรตาแตกราคาเพียง100 3คำถาม100 บาท นะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องแอดไลน์เข้ามาที่ @pp2456 นี้นะเราทักทายเข้ามาก็ส่งเป็นข้อความกันมานะครับจะได้ไม่หลุดข่าวสารเวลาอาจารย์มีกิจกรรมอะไรดีๆ ก็ทุกท่านก็จะได้รับข่าวสารอยู่แบบไม่ตกหล่นนะครับ ตะกี้เมื่อสักครู่ทีมงานมีอะไรจะให้อาจารย์บอกไหมไม่มีเนาะโอเคงั้นก็คลิปนี้ ก็คงต้องขอลาก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ